เฮ้สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Raykuzaki ครับ วันนี้เรามากับพี่คนหนึ่งครับ พี่คนนั้นก็คือ ใครอะ
พี่ชื่ออะไรนะครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
จิมมี่ครับไม่ใช่ครับพี่ปอนพี่ปอนครับ
อ๋อโอเค วันนี้เรามาทำอะไรครับพี่ปอน
วันนี้เราก็มาเดินเล่นเซ็นทรัลเวิลด์ครับ
อ่ะงั้นไปเดินเล่นกัน
ไม่ใช่ครับ
<laughs> ไม่ใช่
วันนี้มีกิงก้าแม็กครับ เป็นตัวใหม่มานะครับ ก็คือตัวคาบิกอนนะครับ ซึ่งคาบิกอนเนี่ยแน่นอนว่ามันเป็น normal ก็แพ้ต่อสู้นะครับ ตอนนี้ต่อสู้ก็มีหลายตัวแหละแต่ตัวใช้งานดีสุดก็ต้องเป็นมาแชมป์นะครับ
มีหลายตัว
แต่มาแชมป์ตอนนี้มันเป็นไดนาแม็กอยู่นะครับ จริงๆมันมีกิงก้าแม็กด้วย แต่ยังไม่ยอมปล่อยนะครับมันกักไว้ก่อน
ยังไม่ปล่อยมาใช่ นี่เป็นตัวที่ตียากไหมพี่ว่า
จริงๆคาบิกอนมันก็เป็นตัวที่อึดอยู่ตัวหนึ่งแอบคิดว่าตียากเหมือนกันคาบิกอนเอยอุ้มไข่เอยพวกเนี้ยตียากหมดเลย
อุ้มไทย
เนื่องจากมันมีเลือดเยอะก็เลยอึดหน่อย ต้องใช้เวลานะครับแต่ก็ดีที่ตีได้
โอเค
40 คน ก็เดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นกันว่าใครจะได้ shiny หรือ IV 100หรือเปล่า
ก็เดี๋ยวมาดูกันนะกัน เราจะใกล้ถึงเวลาเริ่มตีน้องกิงกาแม็กน้องคาบิกอนแล้วนะฮะ อีกประมาณ 1 นาทีเท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวเราจะเริ่มตีบอสกันนะฮะ ตอนนี้เพื่อนๆเราก็อยู่ข้างหลังกันเต็มไปหมดเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวเรารอเวลาตีบอส วันนี้น่าจะตีกันเยอะหน่อยนะฮะ ตีจนหมดเวลาแหละ ตอนนี้นะฮะ มีบอสเกิดในห้างเซ็นทรัลเวิลด์เกิดอยู่ประมาณ 1 เสานะครับ แล้วก็จะมีตัวหนึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะตีในห้างก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวตีเสร็จเมื่อไหร่เราไปตีจุดหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มตีบอสกิงกาแม็กคาปิกอนนะฮะ วันนี้ทีมวันนี้ของเลก็จะมี 3 ตัวนี้นะฮะ จะมีน้องไข่มาเป็นแท้ง2ตัวนะครับ แล้วก็มีไคลิกี้นะครับ เป็นตัวปล่อยพลัง 1 ตัวนะครับ แท้ง2นะฮะ damage 1ห้องเต็มเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาลุยตีบอสตัวแรกกันครับกับกิงกาแม็กคาปิกอน คาปิกอนวันนี้มี shiny แจกด้วยนะเพื่อนๆ แต่จริงๆเลยก็อยากได้นะ อยากได้ทั้ง shiny แล้วก็อยากได้ทั้งตัวที่เอาไปใช้งานอนาคตนะฮะ3 2 1มา let's go กับคาปิกอนครับ ตัวแรกเรามาเป็นน้องไข่นะครับ มาเป็นแท้งนะครับ โดนปล่อยท่าไป1ครั้งครับ ก็ถือว่าแรงอยู่นิดหนึ่งไม่ได้แรงมากนะครับ ไม่ค่อยได้เจอบรรยากาศแบบนี้มานานแล้วเพื่อนๆ คนเล่นโปเกมอนโกเยอะมาก วันนี้เซ็นทรัลเวิลด์คือแบบโปเกมอนโกเต็มไปหมดเลยครับ เกรดใกล้เต็มแล้วครับ เดี๋ยวเราเตรียมตัวเปลี่ยนตัวมาปล่อยกัน เกรดเต็มเรียบร้อยครับ เราเปลี่ยนตัวนะครับ หรือเรียกง่ายๆคือโฟอาร์มนะฮะ <laughs> เบนเทน <laughs> เบนเทนก็มา เตรียมตัวปล่อยครับ ถ้าต่อสู้นะฮะตีโดมอดได้ผลเยี่ยมนะฮะ เดี๋ยวเรากลับมาใช้น้องไข่มาเป็นแท้งเหมือนเดิมต่อนะฮะ ก็ถือว่าทุกคนก็จัดทีมมากันดีนะฮะ มีทั้งตัวไข่นะฮะ มาเป็นแท้งนะฮะ แล้วก็มีตัวต่อสู้นะ เป็นตัวปล่อยนะฮะ แล้วแต่นะฮะว่าบางคนจะใช้ step ไหนนะฮะสำหรับเลก็ใช้ทีมประมาณนี้นะครับ เกรดเต็มนะครับ มาเกรดเต็มเร็วมากครับ เปลี่ยนตัวครับ มาเปลี่ยนตัวนักต่อสู้ครับโฟอาร์ม <laughs> ในห้องเหลือตั้งอีก 93 คนน่ะ เหลือเกินครึ่งห้องอ่ะ ถือว่าเหลือเยอะอยู่นะฮะ กดรับรางวัลครับ ไม่ได้ shiny ฮะ 1840 ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับกับลูกสุดท้ายครับว่าจะจับติดไหม ถ้าหลุดก็หลุดนะ ถือว่าตัวแรกก็ทำใจ มาเดี๋ยวเราลุ้นกันฮะ มาลุ้นกันนะครับ จะหลุดไหม ตัวแรกของเรา 1 หลุดเรียบร้อย 1840ไปซะแล้วครับตัวแรกเดี๋ยวเรามาลุยตีกิงกาแม็กคาบิกอนตัวที่2กันต่อนะฮะเมื่อกี้เป็นข่าวร้ายของเลนะครับเขาบอกว่าตัวเมื่อกี้ที่เลทำหลุดอะ IV 98 นะ <laughs> ขำพร้อมน้ำตาจริงๆ ทำไงได้อะน้องมันไม่อยากไปอะมันไม่อยากไปก็คือไม่ไปอะนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลุ้นตัวต่อไปกันนะฮะจากที่ตีตัวเมื่อกี้นะฮะถือว่าตีไม่ยากนะคาบิกอนน้องถือว่าตีแบบชิวๆเลยนะฮะแต่น้องมันถึกไปหน่อยอะต้องใช้เวลาพอสมควรนะกว่าจะตีลงนะฮะแต่เวลาจับเมื่อกี้เลจับไม่ได้จริงๆทุกคนมันหลุดอะโยนไม่เข้าวง อันนี้เลก็ไม่รู้ว่าวันนี้ระบบเกมมันบั๊กหรือเปล่าแต่เขาบอกว่าให้โยนต่ำๆไว้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูตัวนี้กันดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงฮะเสียดายมากตัวเมื่อกี้ตัวนี้เลก็ไม่ขออะไรมากขอให้จับติดแล้วก็ไม่หลุดนะฮะขอได้แบบเปิดเด็กสักตัวหนึ่งก็ยังดีให้แบบสบายใจหน่อยวันนี้ นัดสุดท้ายมาเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับตัวนี้จะได้ shiny หรือได้ตัวใช้งานหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันวันนี้เพื่อนๆมาเล่นโปเกมอนโกกันเยอะมาก <laughs> ปรากฏการณ์เกมสมัยก่อนเลยหน้าลานพารากอนเนี่ยมารับรางวัลครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าตัวนี้จะได้ shiny หรือได้ร้อยไหม ไม่ได้ shiny ฮะ1820ครับเดี๋ยวเรามาจับกันมันกลับมาแล้วเพื่อนๆลูกสุดท้ายครับมาลุ้นกันอีกรอบนึงว่าจะหลุดอีกไหมมาลุ้นกันนะ น่าจะหลุดอีกแน่ๆเลยครับ1เรียบร้อยครับตัวที่2บินไปแล้วจ้าเพื่อนๆมาถามพี่ปอนหน่อยวันนี้มีเทคนิคอะไรกับการจับไหมฮะช่วยบอกหน่อยฮะเทคนิคหลุดมาตั้ง2ตัวแล้ว
ไอตัวของคิวเรียมอะครับที่มันทับใช่ที่มันทำให้ไม่ขยับแล้วจะได้โยนง่ายขึ้น
อาคิเลมน้ำแข็ง
น่าจะช่วยได้แต่
คิดว่าใช้ได้จริงไหมคิดว่าจะช่วยได้
จริงๆก็ช่วยได้ระดับหนึ่งแต่สุดท้ายผมมองว่ามันก็สุ่มอยู่ดีอะไรเงี้ยเหมือนเราจับบล็อกปกติโยนเอ็กเซนทุกลูกก็ไม่ติดก็ได้แล้วแต่ดวงจริงๆ นั้นสู้กันต่อไปครับ
ผมว่าเกมมันบั๊กนะวันนี้
บักตั้งแต่เกิดสุ่มแล้วฮะ
เรามาลุยกันต่อครับกับกิงกาแม็กคาบิกอนตัวที่3ครับมาลุ้นกันว่ารอบนี้จะหลุดอีกหรือไม่ <laughs> รอบนี้ห้องเลรู้สึกว่ามีหลายๆท่านนะฮะเริ่มเอาคาบิกอนมาใช้งานกันแล้วนะฮะบางคนเขาจับได้แล้วไงแต่เราคือเรายังจับไม่ได้เลย ฮะ เฮ้ ครับ รอบนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนตัว <laughs> เอาแต่ทักทายลืมเปลี่ยนตัวไม่เป็นไรตีเข้าอยู่นะน้องไข่สู้ๆลูก ขอ shiny เปิด deck เลยได้ไหมจะได้แบบจบๆไป ไม่ได้ shiny ฮะ1823ครับเพื่อนๆทุกคนในที่สุดก็จับได้แล้วครับว่าจะจับได้น้องกิงกาแม็กคาบิกอนมันจับยากจริงๆในที่สุดก็จับได้แล้วเปิด deck แล้วครับทุกคนสวยงามมากๆ IV เช็คก็ถือว่าได้อยู่นะครับแต่ก็ไม่ได้ดีมากนะครับเดี๋ยวเรามาลุยตัวต่อไปครับเรามาลุยตีกิงกาแม็กกันต่อครับรอบนี้ในห้องมีทั้งหมด40ท่านนะฮะตั้งแต่ตีมาตอนนี้จับมาได้ทั้งหมด3ตัวนะฮะ3ตัวที่ได้มายังเป็นตัวที่ยังใช้งานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะเดี๋ยวเราต้องหากันต่อไปฮะ ครั้งสุดท้ายครับเตรียมตัวปล่อยจบเกม ยังไม่ได้ปล่อยครับน้องตายซะก่อนฮะคาบิกอนเรามาลุ้นกันรอบนี้ว่าเราจะได้ shiny หรือร้อยหรือเปล่าร้อยของคาบิกอนอยู่ที่1843นะฮะลุ้นกันรอบนี้ได้ shiny ไหม ไม่ได้ครับ shiny 1823ครับจับได้เรียบร้อยครับ บอลเกือบหมดอ่ะกว่าจะจับได้เดี๋ยวมาลุ้น IV กันนะฮะ IV เช็ค IV ตามที่เห็นเลยครับเรามีบทสัมภาษณ์กับคนอารมณ์เสียนิดน้อยครับเกิดอะไรกับพี่บอล
ใครลมเสีย
ที่ไง
พี่ไม่เห็นลมเสียตรงไหนดูไว้ดิ
หลุด ไม่ใช่เหรอ
หลุดที่ไหนไม่ได้หลุดแค่นิดนึง5ตัวเอง
เขา
หลุดไป5ตัวเลยครับบ้า
สำหรับเขาคือชิวๆไง
มันหนีไป5ตัวแต่
แล้วนี่คือ
ตัวที่6มันได้ shiny มา
เพราะ
มันไม่หนีพี่แล้วนะ
ถ้าหนีอ่ะ
เดี๋ยวพี่นอนดิ้นตรงนี้เลย
จับให้ติดก่อน
สวยงาม
สวยงาม1 2หลุดเถอะมันไส้คนได้ shiny
เอาเลยยังไม่ได้ shiny เหรอ
อุ้ยยังไม่ได้เลยพี่
โอ้น่าสงสารเดี๋ยวก็ได้
ดู IV กันหน่อยว่าเป็นไง
ไม่ดีครับไม่ดีครับ180ครับ
IV เช็ค
แต่ก็ไปใช้นี่เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวไว้ trade lucky
คุ้มค่าการหลุดไป5ตัว
ไม่อะ
เมื่อกี้พี่ปอนเขาโชคดีมากเลยทุกคนเขาได้ shiny ไปนะก็แสดงความยินดีด้วยนะส่วนผมยังไม่มีตัวใช้งานดีๆเลยสักตัวหนึ่งรางวัลครับมาลุ้นกันฮะ จะได้ shiny ไหม3 2 1ไม่ได้ฮะ1819ครับ ขอ shiny นะ ไม่ได้1798โอ้โหต่ำแบบต่ำต้อยมากลุ้นรางวัลครับ3 2 1 1783น้อยอีกแล้วเดี๋ยวเรามาถามพี่ออฟกันหน่อยครับว่าวันนี้คาบิกอนพี่ออฟได้ IV ดีๆไหม
ก็ตอนนี้ตีมาแล้ว7ตัว
บินมากี่ตัว
ไม่บินเลยโชคดีใช่ไม่บินเลย
จริงเหรอ
แล้วก็เอ้ยทำไมตัวนี้ CP มันเยอะจังวะ
ทำไมอ่ะ
เยอะจังเลยอ่ะ
เฮ้ยเลขที่คุ้นๆนะ เอ้ย
ร้อยครับร้อย
โอ้
เราต้องตกใจกว่านี้ดิ
เอ้ยร้อย
มันไม่เนียน
ไม่ทันละไม่ทันละ
อ๋อไม่ทันแล้ว
การจับบอสคาบิกอนนะฮะเล็กๆน้อยๆมาดูกันว่าเขาจะจับยังไง
ครับ ก็คือวิธีโยนให้เข้าวงนะครับก็คือเราพยายามหมุนปกติเลยนะครับแต่ว่าจังหวะปล่อยครับปกติถ้าเราจับบอสหรือมอนทั่วไปเราจะออกแรงเหวี่ยงแต่คราวนี้ถ้าจับคาบิกอนตัวเนี้ยไม่ต้องออกแรงเหวี่ยงครับเพราะเราเหมือนปล่อยบอลให้หลุดมือไปเฉยๆเลยเดี๋ยวมาดูกัน
ดูกันแต่เวลาโยนจริงเขินกล้อง
จอนี้มันจะ
เขินครับ
ไม่ค่อยนี่
Yes
เห็นปะ มันเขารู้เทคนิคแล้วเขาก็เลยโยนได้ excellent ไง
บอกเลยครับว่ามันโยนง่าย
โยนง่ายแต่ก็มีโอกาสจับไม่ได้เหมือนกัน
ใช่แล้วครับอย่าถ่ายแล้วทองนะครับมันเอ็กเซนแล้วครับพอแล้วครับ
เดี๋ยวหลุด
อย่าหลุด
เดี๋ยววันนี้เรามาคุยการตีบอสกิงกาแม็กครับพี่ก้อนกันหน่อยว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่ปอนล่ะ
จริงๆการตีมองว่าตีไม่ยากหรอกแต่ความยากคือการจับอะไรเงี้ยการโยนเข้าวงค่อนข้างยากเงี้ยแต่ถามว่าโยนไหมก็พอบางคนรู้จังหวะเทคนิคเนี่ยก็จะโยนเข้าเอ็กเซนได้เดี๋ยวค่อยไปดูคลิปนะ
ใช่
แล้วพี่ออฟล่ะคนนี้เป็นไง
เหมือนกันก็คือตอนแรกคิดว่าจะตียากกว่านี้นะแต่พอมาตีจริงแล้วว่าเออมันก็ลงง่ายนะเพราะว่าหลายๆคนก็ปั้นตัวมาเยอะเยอะแล้วมีสี่แขนกันเยอะใช่แต่ว่าที่ยากคือมันจับยาก
จับยากใช่ไหม
บินกันกระจายเลย
แต่ได้ข่าวมีคนได้ร้อยไหมครับ
ใช่ได้ร้อย
เนี่ย คนหนึ่งได้ shiny คนหนึ่งได้ร้อย
ได้ใช้นี่แต่เดี๋ยวเราแบบไม่รู้ตัวเลยนะแบบเพิ่งมาเช็ค
เย่เย่เย่
ส่วนผมไม่ได้อะไรเลย
ทีหลัง
เนี่ยเอาไว้ trade เอาไว้ trade
ตอนเริ่มเนี่ยอีเวนต์มันมีความผิดพลาดก็คือแบบมันเกิดสุ่ม
อืม
มันเลยมีการชดเชยไปถึงทุ่มหนึ่ง
มันมี ใช่
เผื่อใครจะลุ้นต่อก็ลุ้นไปนะครับ
ใช่
แล้วตีต่อไหม
5 โมงพอละแต่ที่เหลือถ้าว่างๆก็โยนเล่นๆเอาแล้วกัน
หมดแล้ว
นะ
พลังงานหมดแล้ว
จบไปเรียบร้อยนะฮะกับกิจกรรมกิงกาแม็กน้องคาปิกอนนะฮะผลประกอบการวันนี้ถือว่าวันนี้ไม่มีอะไรดีเลยครับไม่ได้ใช้หนี้ไม่ได้ตัวใช้งานวันนี้เลรู้สึกแอบเสียดายเล็กน้อยนะพอดีเลได้98มาตั้งแต่ตัวแรกเลยนะแต่เลดันไม่รู้เทคนิคในการจับนะน้องก็เลยบินไปเรียบร้อยชอบคอนเทนต์ช่องนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เลด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบาย